ทีนี้ก็มาถึงคำว่าโอปปาติกะโอปปาติกะ ภาษาคนน่ะทั่วไปน่ะเขาหมายถึง ชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งที่มองไม่เห็นตัวนะเป็นอาทิตย์สมานกายมองไม่เห็นตัวมีอยู่ทั่วๆไปเนี่ย เป็นโอปปาติกะ เขาว่าอย่างนั้น แต่ความจริงนั่นไม่ใช่อย่างนั้นโอปปาติกะมันเป็นชื่อกิริยาอาการที่เกิด มีการเกิดพลุ้งขึ้นมาโตเต็มที่ ไม่ต้องเป็นเด็กก่อนแล้วจึงเป็นผู้ใหญ่ไม่ต้องมีบิดามารดา ร่วมผสมกันอะไรอย่างไร มันเป็นเกิดทางจิตใจพลุ้งขึ้นมาก็โตเต็มที่ มันเกิดทางใจ ตัวอย่างเช่นเกิดพระพุทธเจ้าเนี่ย เกิดทางใจ ที่เกิดจากท้องแม่ท้องมารดานั่นคือพระสิทธัตถะยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า พระสิทธัตถะโตเต็มที่ออกบวชแล้ววันหนึ่งก็เกิดทางจิตใจเป็นโอปปาติกะ ในลักษณะโอปปาติกะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าพลุ้งขึ้นมา ไม่มีบิดามารดาไม่มีเกิดเป็นเด็กก่อนเกิดพลุ้งขึ้นมาเต็มที่ ให้เข้าใจคำว่าโอปปาติกะไว้ดีๆเป็นกิริยาอาการเกิดเป็นโยนิเป็นการเกิดชนิดหนึ่งเกิดพลุ้งขึ้นมาโตเต็มที่ อาตมาพูดอย่างนี้ ไม่พูดว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งมองไม่เห็นตัวที่ว่ามันอยู่ใน ที่ทั่วไปเป็นผีเป็นอะไรก็ตามแต่นะติดต่อกันได้เอามาใช้การใช้งานก็ได้ในบางครั้งอาตมาไม่ใช่อย่างนั้น มันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตามธรรมดาละไม่ใช่โอปปาติกะมันเป็นสัตว์ชนิดนั้นก็แล้วกันแต่ถ้าโอปปาติกะหมายถึงกิริยาที่มันเกิดพลุ้งขึ้นมา พอมันคิดชั่ว หรือทำชั่ว มันก็เกิดเป็นคนพาลพันควันขึ้นมา พอมันคิดดี ทำดี มันก็เกิดเป็นคนดีขึ้นมา มันคิดอย่างสัตว์นรกมันก็เกิดเป็นสัตว์นรกทันควัน คิดอย่างเทวดามันก็เกิดเป็นเทวดาขึ้นมาทันควัน นี่อย่างที่มันเป็นกันอยู่ แล้วแต่จิตใจมันคิดอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นคิดอย่างอันธพาลก็เกิดเป็นอันธพาล คิดอย่างสัตบุรุษมันก็เกิดเป็นสัตบุรุษนี่โอปปาติกะในความหมายที่แท้จริงอย่างนี้ แต่พอเราพูดอย่างนี้ไอ้พวกที่เขาไม่เชื่อเขาก็ชวนกันด่า ว่าพูดผิดมิจฉาทิฏฐิสอนให้หลงทำลายพระพุทธศาสนาไปเสียเลย มารู้ไหมว่าการเกิดเป็นคนดีก็เกิดโอปปาติกะเกิดเป็นอริยบุคคลก็เกิดโดยโอปปาติกะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าก็เกิดเป็น โดยโอปปาติกะ ทีนี้ก็มีคำอีกคำที่คล้ายๆกัน สัมภเวสี ภูตาวาสัมภเวสีวาถ้าพระสวดมนต์ก็ได้ยินบ่อยๆสัมภเวสีสัมภเวสี ตัวมันแปลว่าผู้แสวงหาภพ ภาษาคนเขาแปลว่าวิญญาณที่รอการเกิดรอการเกิดกว่าจะได้เกิดเที่ยวแสวงหาที่เกิดเรียกว่าสัมภเวสี นี่ภาษาคนเขาพูดกันอย่างนี้ แต่ในภาษาธรรมนั้นอยากจะพูดว่า อุปาทาน ที่จะกลายเป็นภพอุปาทานที่กำลังจะกลายเป็นภพอย่างใดอย่างหนึ่งมีอุปาทานยึดมั่นอย่างใดจะกลายเป็นภพ ภพนั่นภพนี่ขึ้นมานั่นแหละคือสัมภเวสี ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทในตอนท้ายๆ ที่มันจะมีภพมีชาตินั่นนะ ตอนที่มันจะมีภพมีชาติมันมี ปฏิจจสมุปปนธรรม เช่นอุปาทาน ตัณหาอุปาทาน จะแสวงหาความเป็นภพอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงถือว่านี่คือสัมภเวสีที่แท้จริงในความหมายแห่งภาษาธรรม ในภาษาคนเขาเชื่อว่ามีสัตว์ล่องลอยอยู่จะรอการเกิดก็ตามใจเขาเราไม่คัดค้านเราไม่ขัดแย้งเราไม่ต้องการ ที่จะขัดแย้งแต่อยากจะบอกให้รู้ว่าอย่างนี้สิมันจะมีประโยชน์ที่มันจะควบคุมได้ต้องการให้ แสวงหาภพที่ดีที่ถูกต้องหรืออย่าให้มีภพจะดีกว่า อย่าให้มีภพจะดีกว่านั่น จะเป็นสัมภเวสีที่ดีกว่า สัตว์ที่เที่ยวแสวงหาภพวิญญาณที่รอการเกิดนี่ชาวบ้านภาษาคนเรียกว่าสัมภเวสี ที่เราจะพูดกระแสจิตที่จวนจะมีการเกิด มุ่งหมายจะมีการเกิดทางจิตน่ะ นั่นแหละคือสัมภเวสีอยู่ร่วมอยู่ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ในตอนท้ายๆ สัมภเวสีวาภูตาวา สวดมนต์ทุกคราวจะได้ยินคำนี้ อ้าวทีนี้มีคำว่า วานีวานี คำนี้น้อยคนจะเคยได้ยิน แต่ว่ามันมีมานานแล้วมีมาแต่โบราณคำว่าวานีวานี ภาษาคนธรรมดาแปลว่านางฟ้านางฟ้าที่นางฟ้าที่อยู่บนฟ้าในสวรรค์วิมานนั่นแหละก็เรียกวานี วานีวานี สุนทรีวานี แต่ในภาษาธรรมนี่ หมายถึงพระไตรปิฎก คือสิ่งที่น่ารักน่าพอใจที่สุดของนักศึกษา นักศึกษาจะพอใจหลงไหลในพระไตรปิฎกยิ่งกว่าสิ่งใด หรือว่าจะทำวิปัสสนาก็ได้ถ้าสนใจพอใจในวิปัสสนาอย่างยิ่งวิปัสสนาระบบทำวิปัสสนาก็กลายเป็นนางฟ้า ถ้าเป็นนักปริยัติชอบพระไตรปิฎกหลงไหลในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็เป็นนางฟ้าวานี วานีคนธรรมดาคือนางฟ้าทางกามารมณ์ แต่วานีในภาษาธรรมของพุทธบริษัทนี่ คือสิ่งที่สูงสุดที่จะรักที่จะพอใจอย่างยิ่ง ถ้าเป็นนักปริยัติก็พระคัมภีร์ พระไตรปิฎกพระพุทธวจนะนั่นคือนางฟ้า ถ้าเป็นธรรมวิปัสสนาก็ระบบวิปัสสนาเนี่ยเป็นตัวนางฟ้าที่จะต้องหลงไหลกันอย่างยิ่ง แล้วมันจะได้สำเร็จโดยง่าย สรุปความได้ว่าไอ้สิ่งใดที่เป็นที่รักที่พอใจสูงสุดนั่นแหละเป็นนางฟ้า ภาษาคนธรรมดามันก็เรื่อง กามารมณ์นางฟ้า ถ้าภาษาธรรมะขึ้นไปมันก็เป็นสิ่งที่น่ารักน่าพอใจอย่างยิ่ง คือการศึกษาพระพุทธวจนะ และการปฏิบัติพระพุทธวจนะ นางฟ้าอยู่ที่นี่ พูดอย่างนี้เลยไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครทำบุญก็ได้ถ้านางฟ้ามันเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะได้สวรรค์วิมานได้นางฟ้าอย่างที่พูดกันจึงทำบุญทำทานกันใหญ่จะได้นางฟ้า นางฟ้าภาษาคนก็คือนั่นนางฟ้าอย่างที่หวังกันนัก นางฟ้าภาษาธรรมก็คือสิ่งสูงสุดที่จะช่วยให้รอด เป็นการศึกษาเล่าเรียนเป็นการปฏิบัติ นี่มีความสวยงาม สวยงามอย่างยิ่ง จะเรียกว่าตัวพรหมจรรย์เป็นนางฟ้าก็ได้เพราะพรหมจรรย์นี่งดงามอย่างยิ่ง วานีนางฟ้า เอาที่นี่คำว่ามนุษย์มนุษย์มนุษย์ ภาษาธรรมไอ้ภาษาคนก็คนทั่วไปเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์คือคนทั่วไป แต่สำหรับภาษาธรรมเนี่ยจะเป็นมนุษย์เฉพาะผู้ที่มีคุณธรรมอย่างมนุษย์ ต้องมีคุณธรรมอย่างมนุษย์จึงจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่คนทั่วไปเกิดมาแล้วก็เป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องมีมนุษยธรรมสูงสุดถูกต้องอยู่เหนือกิเลสเหนือความทุกข์แล้วเขาก็เป็นมนุษย์ ส่วนภาษาคนธรรมดานี่เกิดมาก็เป็นมนุษย์นะเพราะมันเกิดมาจากมนุษย์เราเป็นมนุษย์ เอาคำว่าคนไปเป็นมนุษย์ซะด้วย